ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ เสียงที่ท่านได้ยินได้ฟังอยู่นี้ คือเสียงจากทิดบ้วนบางปลาม้า อดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์นะครับ ท่านติดตามรับฟังผมทางนี้แล้ว ก็อย่าลืมติดตามผมทางสถานีโทรทัศน์ช่อง 9 อสมท เวลานี้เรามีรายการเฉพาะวันเสาร์นะครับ ตี 5:30 วันเสาร์ ตี 5:30 และ เราก็มี ไลฟ์สด ทางสื่อโซเชียลมีเดีย ในวันจันทร์ ทุ่มครึ่ง และ วันศุกร์ ทุ่มครึ่ง นะครับท่านก็สามารถติดตาม รับชมรับฟังรายการของเราได้ส่วนคลิปเสียงเรามีตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์แล้ววิทยุ AM เราก็มีที่จันทบุรีแล้วก็ที่พิษณุโลกที่ท่านได้ฟังกันอยู่นะครับ แฟนๆรายการครับ วันนี้ วันพุธที่ 17 เมษายน ก็แปลว่า วันนี้เป็นวันเริ่มต้นทำงาน เริ่มต้นทำงานหลังสงกรานต์ สงกรานต์เราถือว่าเป็นปีใหม่แบบไทยๆผ่านปีใหม่สากลมานะฮะ ผ่านมาแล้ว3 เดือน พี่น้อง ยังเริ่มต้นได้หรือยัง ถ้ายังเริ่มต้นไม่ได้เอาเลยครับ ถือโอกาสเริ่มต้น หลังปีใหม่ไทย คือหลังสงกรานต์ เพราะฉะนั้น <coughs> การเริ่มต้นชีวิตการเริ่มต้นอะไรก็ว่าไป แต่ผมจะคุยกับท่านว่า การเกษตรหลังสงกรานต์ นะ เมษา พฤษภา มิถุนา ก็หมายความว่า สิ้นเมษา กลางกลางพฤษภา เราก็จะมีงานพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางครันแรกนาขวัญ นั่นก็เป็นสัญญาณบอกเหตุว่าการเพาะปลูกกำลังเริ่มต้นขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นการเตรียมการก่อนการเพาะปลูกคือการเกษตรหลังสงกรานต์ที่เราจะคุยกัน พี่น้องครับ ท่านต้องเตรียมทำอะไรบ้าง เวลาเราเพาะปลูกจะปลูกข้าวโพดจะปลูก หรือจะเป็นถั่วอะไรก็สุดแท้แต่ สิ่งที่สำคัญเวลานี้ เนื่องจากว่าเราจะต้องมีการเตรียมดิน การเตรียมดินสมัยก่อนก็เอาจอบไปขุดจึกจักจึกจัก แต่มายุคปัจจุต่อมาก็เราก็ใช้ควาย นะฮะเป็นแรงงาน ช่วยลากหางไถ แต่ในยุคปัจจุบัน เราก็ต้องใช้เครื่องจักร เครื่องจักรก็มีตั้งแต่เครื่องจักรขนาดใหญ่ และก็เครื่องจักรขนาดเล็ก นะฮะรถไถดินพรวนดินตีดินขนาดเล็กๆ 20,000 30,000 40,000 แล้วก็ไปรถแทรกเตอร์คันเล็กๆก็ต้องมีแสนกว่า นะฮะ แต่เดี๋ยวนี้ เขาก็บอกว่าโอ้ยปีหนึ่งมันใช้งานไม่กี่ครั้ง เราก็ไม่ลงทุนซื้อมาเป็นเจ้าของเอง เพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องหาคนขับต้องดูแลรักษาต้องซ่อมบำรุง ทำไม่เป็น เดี๋ยวนี้เราก็ใช้วิธี จ้างเลย นะถึงเวลาเราก็โทรเรียกไอ้หนุ่มรถไถ นี่แหละครับคือประเด็นที่ผมจะบอกท่านว่า เกษตรหลังสงกรานต์สิ่งแรกผมจะถามท่านว่า ท่านได้เตรียมการ นัดหมาย จองคิว กับ ผู้ที่เขามีรถแทรกเตอร์รถไถ นะหรือจะต้องขุดบ่อขุดอะไรต่อมีอะไรเจ้าของรถแบ็คโฮมีหรือยัง จองหรือยัง ถ้าเป็นผมนะผมจะรีบไปจับจองเลยว่าไอ้ทิศ มาไถที่ให้หน่อยนะ วันที่เท่านั้นเท่านี้เท่าโน้นก็นัดหมายกัน เพราะฉะนั้นเวลานี้นะครับต้องทำตอนนี้เพราะอะไรอ่ะ เพราะตอนนี้ดินมันยัง แห้ง มันลงไถได้ประเดี๋ยวฟ้าฝนเริ่มตกลงมาดินเริ่มเปียกเริ่มแฉะ รถมันลงไม่ได้ มันไถไม่ได้ครับ นะฮะเพราะฉะนั้น สิ่งแรกเกษตรหลังเกษียณหลัง สงกรานต์ พี่น้องจะต้องเริ่มเตรียมดินครับ หาไอ้หนุ่มรถไถมา ทีนี้ ที่แปลงเนี่ย เราไถดินติดต่อกันมานานหลายปีแล้วใช่ไหม ดินมันเป็นดานไหม ที่เขาเรียกดินดาน ดินดานกับดินดอนเนี่ยเหมือนกันนะดินดอนเป็นดินที่ดอน อันนี้ดินดานคืออะไร คือเราใช้เครื่องมือเนี่ยเข้าไปย่ำ ไปไถอยู่หลายปี แล้วก็ไถไม่ลึก ข้างล่าง มันก็เกิดความแน่นเขาเรียกดินดาน ถ้าเป็นอย่างนั้น เราก็ไปตกลงกับคนไถบอกเฮ้ย หางไถที่มาเนี่ยเอา ripper นะ ripper คืออะไร ก็คือไถซิว นะครับ ไถลึกเลยครับ เวลาไถลึก มันกินน้ำมันเยอะ เขาก็ต้องคิดค่าแรงแพงหน่อยเอาก็ไม่ว่ากัน เขาบอกให้เอาให้ลึกนะเอาให้ลึก เราก็ไถเขาเรียกไถระเบิดดินดานใช่ไหม ไม่ใช่ไถกลบนะไถระเบิดดินดาน พอไถระเบิดดินดานก็มาไถลึก ก็ทำให้ดินเนี่ยมันซุย นะครับแล้วถ้ามีปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักใส่ไปเยอะท่านไม่ได้เผาเศษตอซังพืชทิ้ง มันก็จะไปทำให้เกิดความร่วนซุยลึก เอาลึกแล้วมันดียังไงเอาลึกแล้วมันก็ดีเพราะว่าเวลาฝนมันตกลงมาเยอะมันก็มีที่อุ้มน้ำเก็บไว้ในแปลงเยอะ นะระบบระบายน้ำก็ดี ใช่ไหมครับบางคนบอกเฮ้ยนี่มันเพิ่งจะกลางเมษา ตีซะว่ารอฝนมาชัวร์ๆนะครับไปปลูกกันนู่นเลย ต้นมิถุนา ถ้าเป็นอย่างนี้หลายคนก็รถไถมา ไถที่เสร็จ หว่านเลยครับ หว่านอะไรอะหว่านปอเทือง ไร่หนึ่ง5 กิโล นะหว่านไป สมัยก่อนก็ต้องรอไปซื้อไปขอที่ สถานีพัฒนาที่ดิน ประเทศไทยมันดีจริงๆนะถ้าใครรู้จักใช้บริการของหลวงแล้วก็โอ้โห ทั้งแจกทั้งแถม นะครับแต่เดี๋ยวนี้ร้านเคมีเกษตรก็มีนะปอเทือง แล้วก็ หว่านปอเทือง เสร็จแล้วผ่านไป45วัน 45วันก็แปลว่าสิ้นเมษา15วัน จากวันนี้นะสมมตินะ15วัน 15วันแล้วก็พฤษภาอีก1เดือนก็ครบ45วัน ต้นมิถุนา เราก็ไถกลบ พอ45วันผ่านไปเราไถกลบเลยครับช่วงนั้นเขาจะออกดอก พอปอเทืองออกดอกเราไถกลบพอไถกลบเสร็จเรียบร้อย นะฮะ เราก็ทิ้งทอดเวลาไปอีก15วัน ก็แปลว่าถ้าลงมือปลูกปอเทืองวันนี้ ท่านจะลงมือเพาะปลูกได้ กลางเดือนมิถุนายน แล้วช่วงนี้ ท่านจะบอกเอามันจะไม่เสียเวลาหรืออ้าว มันก็ฝนฟ้ายังไม่มามันก็ยังตกยังไม่เต็มที่ น้ำท่ายังไม่พอเพียง นะครับ อย่าไปมองเป็นเรื่องเสียเวลา แต่เราเรียกว่าพักดิน นะ แล้วก็ตัดวงจรโรคแมลงและถ้าเราเอาปอเทืองเมื่อวานอย่างที่ผมว่า ก็หมายความว่าเราก็เปลี่ยนที่นา ที่สวนที่ไร่ เป็นโรงงานปุ๋ยครับ ปุ๋ยที่ว่าไม่ใช่ปุ๋ยเคมี แต่เป็นปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยอินทรีย์ก็มีปุ๋ยคอกก็มีปุ๋ยหมัก ก็มีปุ๋ยพืชสด นะถ้าเราเอาปอเทืองมาหว่าน หรือเอาถั่วต่างๆมาหว่านแล้วเราไถกลบ อย่างนี้เราก็เรียกว่า เราแปลงที่ดินของเราให้เป็นโรงงานผลิต ปุ๋ยอินทรีย์ที่ชื่อว่าปุ๋ยพืชสด นะครับ ส่วนว่าท่านปลูกพืชอะไร จะได้ธาตุอาหาร มามากน้อยต่างกันอันนี้แล้วแต่พืช ถ้าถั่วเขียวก็ได้แต่อาจจะไม่เยอะเท่า มันก็มีถั่วตั้งหลากหลายชนิด นะครับเอาแต่อย่างน้อยๆปอเทืองเนี่ยครับ เอาระหว่างนี้ยังไม่ปลูก ประกาศเป็นที่ท่องเที่ยว ขอเชิญท่องเที่ยวทุ่งปอเทืองที่อำเภออู่ทองที่เราปรับปรุงแผ่นดินไทยให้เป็นแผ่นดินทอง นี่ ก็มาถ่ายรูปกันเป็นแปลงท่องเที่ยวชั่วคราวไปก่อน นะครับแล้วก็ผลิต โรงงานปุ๋ยอินทรีย์อันนี้ก็เป็นหนึ่งในงาน ทางด้านการเกษตรหลังสงกรานต์ว่า ท่านจะไถดินรอไว้หรือจะ ปลูกปุ๋ยพืชสด ลงไปด้วย คือการเกษตรหลังสงกรานต์นะครับรู้แล้วอย่ารู้เฉยๆรู้แล้วเอาไปทำด้วยนะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร